จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาวอิง เอฟ ซี ไทรถแห่นะครับผม ตอนนี้ครับก็อยู่กับช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 Official ครับพี่น้องครับ ผมก็อยู่ที่
เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรเลยนะครับทีเดียวเลย
สำนักงานไทรถแห่ครับพี่น้อง
อ่ากรวดน้ำรับพรเด้อตั้งใจรับพร
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับวันนี้ ก็คือไทรถแห่ครับเสี่ยอามก็ได้ จัดพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงครอบครู่ไหว้ครู ครับอ่าอยู่ที่สำนักงานไทรถแห่อยู่ที่โคราชเนาะตำบลจอหอ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกัน เนี่ย
ข้าก่อนนะนะ
นี่ก็เป็นรถทีมงานครับทั้งหมดเลย รถแห่ ตอนนี้กำลังถวายเพลพระนะครับ
ต่อไปก็กรวดน้ำรับพร อุทิศที่เราทำบุญวันนี้บอกใครบอกเจ้าที่เจ้าทางด้วย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ
ครับผมตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็พิธีสงฆ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอ้าสวัสดีครับน้องรอนตาลไทรถแห่
ครับโอ้สติกเกอร์งาม
เพลงไหนครับห้วยงามดิ
สติกเกอร์อีหลาไหม
สติกเกอร์ตึงเลยเออ
มีบ่ครับมีบ่มีให้บ่
สุดสุดขี่บัวมีเด้ให้ติดให้เลยพูดอ่ะ แต่เบิ่งสติกเกอร์
นี่บ่ค่ะ
เหมือนเลยครับ <laughs> ได้ได้ได้
โอ้ยท่านท่านท่านเหลียมาให้เด้อ
อันนี้มาจากช่องไหนเนาะครับนี่
อ่ารอนตาลไทรถแห่ Official ครับ
โอเคครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับ
เสี่ยอาร์ม สุดยอดวันนี้เป็น
สวัสดี เอฟ ซี ครับ
ทำบุญเนาะทำบุญแล้วก็บวงสรวงครอบครู
ครับผม ใช่ครับ
สำนักงานไทรถแห่
ครับ
เสี่ยอาร์มเจ้าของงาน เป็นพิธีแบบเพชรรัฐสำนักงานครับพี่น้องครับบ่ใหญ่
สวัสดีครับ ช่องปีเตอร์ตะกล้องไทรถแห่
อ่า
Official ครับ
โอเคอันนี้รับหน้าที่อะไรครับวันนี้
เป็นสร้างภาพครับ
เออสร้างภาพอ่ะ
สมกับชื่อช่องครับผม
เออสร้างภาพอ่ะ
สร้างภาพ
สร้างภาพคนสร้างภาพ
นี่น้องเจนครับน้องเจนก็มา
ช่องเสี่ยเอ็ม Jo2 ด้วยนะคะ
ครับอันนี้น้องเจนนี่เนี่ยชื่อช่องอะไรนะ
ชื่อช่องว่าอยู่กับเจนไทรถแห่
อยู่กับเจนไทรถแห่นะครับไหนไหนช่องมีไหมแบบเผื่อแบบ
หลังจากที่
ไม่ได้ลงที่
ห่างหายไปนานนะคะ
เออ
วันนี้เราก็กลับมาทำคลิปแล้ว
เออกลับมาทำแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้ว
แจมเขากลับมาแล้วเออ เออครับพี่น้อง
หายไป
หายไปนานเนี่ยน้องเจนพร้อมที่จะทำคลิปฝากพี่น้องติดตามนะครับอยู่กับเจน
ไทรถแห่
ใช่ อยู่กับเจนไทรถแห่ <laughs> เออ นี่ครับพี่น้อง
ครับตอนนี้ช่อง เสี่ย เอ็ม Jo วันน้ำเชื่อนะครับโอ้ยเสี่ยเอ็มมาแล้วเสี่ยเอ็มมาแล้ว
นี่ครับทีมงานเน่า นี่ เอาอาจารย์ทรงสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีครับเป็นภาษาโคราช
เออสวัสดีครับเป็นภาษาโคราชบายอาจารย์ทรงนะครับ
โอ้หลายแท้ยูทูบเบอร์วันนี้
ไว้มันกระสุดบ่
เยอะ
เออนี่ครับ
วันนี้ถือ
อาจารย์ทรงครับพี่น้องเป็นไงครับวันนี้
วันนี้ ก็รู้สึกสบายใจครับเพราะว่าได้ได้ได้เดี๋ยวแต่ครอบครัวเนาะยังไม่ได้ครอบเลยตอนนี้ก็ทำพิธีอะไรเรียบร้อย
เออสบายใจเนาะ อืม ก็คือ อย่างว่าแหละคือเราอยู่ในวงการนี้เนาะ
นั่นเดี๋ยวต้องมี
มันก็ต้องมีครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เนาะ มื้อนี้ครับพี่ดีครับพ่อลูกอ่อนครับมาครับเฮ้ยของแท้ช่วงนี้ใส่แว่นไม่ได้เลยนะขอบตาดำ
อ๋อ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน
เออพ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน
แม่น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 
ให้กำลังใจกันครับสู้ๆครับพี่
ช่วงนี้ผมก็ขอตาดำเหมือนกันแหละ
เออขอบตาดำทำอะไร
ดูคลิป
ดูคลิปพี่ละ
ครับ มันมันมันต้องแบบ
เออ
เซ็นเซอร์นะ
เออ เฮ้ยเพื่อนอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ของใครของใคร
ไหนดูสิใครเป็นของแท้
สวัสดีเป็นภาษาโคราชเหมือนเดิมเด้อครับ
นี่
ติดตามได้แล้ว
คนติดตาม หมื่นต้นๆครับ
เออมือต้นๆเป็นไงพี่ดีตะก๊อตตะก๊อตเท่าไหร่คนติดตามเท่าไหร่
เกือบสองพันแล้วครับ
เกือบสองพัน
ติดตามได้ชื่อช่อง
เอานี่เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย สวัสดีครับน้องลูกแก้วครับ
จุกก้าค่ะ
เออจุงกานี่ของจริง ทำคลิปยังวันนี้
วันนี้ยังไม่ได้ลงสักอย่าง
โอ้ยังไม่ได้ลงโอเคนี่ครับพี่น้องติดตาม
หานู่นนี่นั่นช่วยจัด
อ่าอ๋อต้องเตรียมของเตรียมอะไรเนาะเดี๋ยวน้องลูกแก้วจะมีคลิปให้ชมแน่นอนฝากติดตามด้วยครับโอเคครับผม อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
เต้ยเกียรติไทรถแห่
เต้ยเกียรติไทรถแห่โอเคครับพี่น้องฝากไปติดตามน้ำนะครับทีมงานไทรถแห่ทุกคนเลย ครับอันนี้ก็เป็นงาน เดี๋ยวเอาอันนี้ซ่องไหนนี่
ช่องตัวน้ำมือครับ
โอ้ยโกน้ำมือไอ้คนติดตามอะไร
ร้อยคนหอดสี่หมื่นแล้วครับ
อีกร้อยคนหอดสี่หมื่นพี่น้องผู้ใดติดตามก็เศร้าติดตามมันเอ้ยบ่แม่น บ่ได้ติดตามก็ฝากติดตามนำ โกดัมเมอร์ครับ ก็อีกจักหน่อยก็สิเป็นเอ่อการ อ่า พิธีสงฆ์เนาะพิธีสงฆ์ เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วก็พระอาจารย์น่ะกำลังฉันข้าวฉันข้าวเสร็จก็สิเป็นเจิมต่อบัดนี้พี่น้องอันนี้ก็เป็นไม่ใช่พราหมณ์จ๋าเนาะ อืมเฮาก็สิมีพิธีสงฆ์นำพิธีพราหมณ์นำ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญสำนักงานนำเนาะ ฝากพี่น้องติดตามนำแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มื้อสองมื้อนี้ผมก็สิ ไปสาวน้อยแล้วทีนี้คิดฮอดแล้วคิดฮอดบอสโจคิดฮอดเสียนนท์คิดฮอดธิดาแล้ว
อาจุงกะสวัสดี
เดี๋ยวเจอกันเฮ้ย <laughs> คิดซ่อง
อาจุงกะสวัสดีครับพี่น้อง
เออ
ครับผม อ่าเสี่ยเอ็ม Jo ทู เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมมาอยู่กับช่อง ซี เอ็ม เจ ทู เหมือนเดิม
ครับผมครับผม นี่สายก๊อปปี้
จุงก้าสวัสดีครับผมนี่แล้ว
เออ เออมาตรฐาน เออ โอเคพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับอยู่กับเจนเช่นเคย
<laughs>
ไปดูอยู่ไปดูอยู่
เออ
อยู่กับเจนอยู่กับน้องเจน
น้องเจมส์
จุงกะสวัสดีครับ
จุงกะครับ <laughs> น้องเจมส์มือมิกครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วก็น้องเทียนมือ น้องเทียนอะไรนะ เทียนอะไรนะ
ผมเป็นสเตท
ซ่องอะ
ครับอ๋ออ๋อช่องช่องเอ่อ
<laughs>
เทียนมือมิกไทรถแห่เอ้ยมือ
เทียน อ๋อ
มือมือมิก
ใช่ไหมล่าสุดจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้นะ
นานๆเข้าครับ
เออ นานๆเข้า ครับพี่น้องครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าของ
คลิปที่สาม
ไม่คลิปแรกนี่แหละครับก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับมาฝากพี่น้องนะครับผมก็อีกหนึ่งทีมงานเนาะพี่น้องครับ
ยังไม่รู้เนาะยังไม่
อ่าสาวหน่อยจังตอนนี้ก็ผมผมก็
นี่ครับนักร้อง
เต็มที่เต็มที่ก็เขายังอ่าอีกประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็สิไปหาบอสโจแล้วไปหาไอ้ลาแล้ว
เร็วๆนี้จะ
ก็ฝากพี่น้องติดตามน้ำครับผมก็หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะหาแนวมาอ่านให้พี่น้องเบิ่งมา
ไม่บอกเนาะ
บอกให้พี่น้องเบิ่งฝากพี่น้องติดตามน้ำครับผมก็ตอนนี้ยังอยู่โคราชอยู่ อืม
สี่ล้าน
เอ้ย <laughs>
รีบเข้าไปตำกันเลยนะครับ
ตำอะไร
ตำสับตะไคร้นะครับ
อ๋อตำสับตะไคร้
เป็นไงตอนนี้คิดถึงยัง
โอ้ยเฮียชานี่ได้
คิดถึงมาก
เออคิดถึงมาก
คิดถึงใคร
คิดถึงสาวน้อยดิ
อ๋อ
เออ
คิดถึงบอสโจเนาะ
แมน
คิดถึงบอสโจคิดถึงเซียนนท์เนาะ
ใช่ก็อย่างบอสโจในกลุ่มเราบอกว่าคิดฮอดแล้วคิดฮอดแล้วอะไร
รอทุกวัน
เออคิดฮอดทุกวัน
พรุ่งนี้น่าจะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าสิสอด
ไปทำเรื่องรถตู้ก่อนแล้วก็จะได้แวะเข้าไปช่วงเย็นๆพรุ่งนี้น่าจะออกเช้าหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่ แม่นครับ
พรุ่งนี้เอาปีเตอร์ไปด้วยดิ
โอ้ยปีเตอร์ไปด้วยใช่ไหม
เราจะได้นอนบนรถ
เออคนละขับ
ด้วยเลยครับ
อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเอารถไปเปลี่ยนแล้วนะครับ เอาฟอร์ด
อยู่ด้วยกันแล้วพี่น้อง
เออเอาฟอร์ดไปเปลี่ยนเอารถตู้เราวันนี้พี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ